เปลี่ยนเป็นรูปโปรไฟล์นะครับผมเปลี่ยนเป็น ปกคลิปเปลี่ยนเป็นรูปอะไรต่างๆเป็นโลโก้ต่างๆนะครับผมเราก็สามารถจะนำไป สวัสดีครับอยู่กับผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel ครับวันนี้ก็เพื่อนๆผมจะมาแนะนำการแต่งรูปนะครับจากรูปธรรมดาของเรานะครับให้กลายเป็นรูปแอนิเมชันให้กลายเป็นรูปการ์ตูนกลายเป็นรูปอนิเมะนั่นเองนะครับเพื่อที่จะเราสามารถที่จะนำไปเปลี่ยนเป็นรูปโปรไฟล์นะครับผมเปลี่ยนเป็น ปกคลิปเปลี่ยนเป็นรูปอะไรต่างๆเป็นโลโก้ต่างๆนะครับผมเราก็สามารถจะนำไปพูดง่ายว่าพัฒนาต่อเปลี่ยนแปลงนะครับผมแล้วแต่เราประยุกต์ใช้เลยนะครับว่าจะประยุกต์ใช้เป็นแบบไหนนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับผม2แอป2แบบ2สไตล์นะครับผมกันจุใจเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ขั้นตอนการทำนะครับผมใช้แอปอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆหยิบมือถือขึ้นมาครับแล้วก็ทำการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับผมด้วยนะฮะ ขอให้กดไลค์กดแชร์เฉยนะ <laughs> ทั้ง2แอปที่ผมจะแนะนำนั่นคือแอป CapCut และก็แอป Voila นั่นเอง 2 แอปนี้เพื่อนๆสามารถที่จะดาวน์โหลดได้ผ่านทาง App Store แล้วก็ Play Store นะครับผมโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเพื่อนๆเข้ามาอยู่ในหน้าจอมือถือของผมกันเลย ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในหน้าจอมือถือของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการเข้าแอป Voila กันก่อนนะครับ ไปเลยครับเพื่อนๆนี่นะครับ จะมีแบบการ์ตูนให้เราเลือกหลายแบบเลยนะครับ แบบเป็นการ์ตูนภาพวาดนะครับแบบภาพสีเนาะแล้วก็แบบ คล้ายๆแบบภาพเก่าๆภาพ สีจืดๆสักนิดนึงแบบ 2D แบบ 3D นะครับผม เราสามารถจะเลือกได้เลยนะครับแต่วันนี้ผมจะลองทำแบบ 3D กันนะครับให้แบบมันคล้ายๆกับการ์ตูนดิสนีย์อะไรประมาณนั้นนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับเพื่อนๆเราสามารถที่จะเลือกที่จะกดที่คาเมราเพื่อที่จะถ่ายรูปเราตอนนี้หรือเราสามารถจะเอารูปที่เราเคยถ่ายไว้นะครับผมก็ได้เนาะอันนี้ผมจะทำการเลือกรูปนะครับผมจากในตัวเครื่องของผมเลยนะครับ ผมจะทำการเลือกเป็นรูปนี้นะครับปึ๊บ แค่นี้เองนะครับผม <laughs> เพียงแค่รอให้ AI นะครับเขาคำนวณ รูปหน้าอะไรต่างๆนะครับผมแล้วก็ตัดออกมาเป็นรูปการ์ตูนนะครับผม เห็นหรือยังครับเพื่อนๆ คือ AI ก็จะคำนวณทุกอย่างให้นะครับแล้วก็ทำการ เปลี่ยนจากหน้าของเราเป็นรูปปกตินะครับผมให้กลายเป็นรูปแอนิเมชันให้กลายเป็นรูปการ์ตูน 3D นั่นเองนะครับแล้วก็เราจะเลือกเป็นแบบแรกก็ได้นะครับแบบแรกคือ เขาจะทำมาให้แบบ3 4 4แนวเลยนะครับผมก็คือรูปเราปกติแล้วก็แบบที่1แบบที่2แบบที่3นะครับหรือเราจะทำการเลือกเป็นรูปเดียวนะครับนี่ฮะติ๊กไปเลยครับเพื่อนๆรอสักครู่หนึ่งนะครับ นะฮะ เราก็ติ๊กไปเรื่อยๆครับนี่ครับ โอ้ตาโตเลยทีเดียวนะครับ <laughs> นี่ครับโอ้โหเข้มข้นเลยนะครับคมเข้มนะฮะ <laughs> แล้วก็นี่นะครับโอเคนะครับผมชอบแบบนี้นะครับผมก็ทำการ ติ๊กที่ลูกศรที่ชี้ขึ้นไปด้านบนนะครับติ๊กไปเลยครับเพื่อนๆปึ๊บ แล้วก็กด save ครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ทำการกด save เลยนะครับปึ๊บ แค่นี้เองครับเพื่อนๆรูปภาพของเรานะก็จะบันทึกลงไปในแกลเลอรี่แล้วนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเรามาดูในแกลเลอรี่ได้เลยนะครับรูปภาพของเราเขาก็จะบันทึกให้เป็นที่เรียบร้อยเราก็สามารถที่จะเอารูปภาพนี้นะครับไปเปลี่ยนเป็นรูป โปรไฟล์นะครับผมใส่ในคลิปวิดีโอใส่ในอะไรต่างๆเราก็สามารถที่จะทำได้นั่นเองนะครับ และแบบที่2ครับเพื่อนๆเพื่อนๆบอกว่าอยากจะได้แบบแนวอนิเมะนะครับผมแนวการ์ตูนญี่ปุ่นหน่อยนะครับผมมีไหมนะครับวันนี้ผม มีเหมือนกันนะครับโดยการใช้แอป CapCut นั่นเองนะครับที่ผมได้แนะนำการตัดต่อวิดีโอครั้งก่อนที่เป็นวิดีโอเกี่ยวกับการ ทำเป็นหน้าเด็กอะไรประมาณนั้นเนาะเพื่อนๆสามารถอยากไปหาดูได้นะครับโอเคเข้าแอป CapCut เลยครับ แล้วก็ทำการเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ครับเพื่อนๆ แล้วก็เพิ่มรูปภาพครับ เอารูปเดิมนะครับผมแล้วก็เพิ่มครับเพื่อนๆแล้วก็ติ๊กนี่ด้านล่างนะครับด้านล่างเลยที่มันเป็นรูปเรายาวๆนะครับผมติดกัน3รูปนะฮะ แล้วเพื่อนๆก็ทำการเลื่อนเมนูด้านล่างนะครับ ติ๊กที่สไตล์ครับเพื่อนๆปุ๊บ เขาจะขึ้นหน้าเด็กมาให้นะครับผมการ์ตูน 3D นะครับแล้วแต่เราจะเลือกใช้แบบไหนนะครับแต่ผมนะครับอยากจะได้แบบอนิเมะนะครับผมอยากจะได้การ์ตูนอนิเมะนะให้ภาพของผมออกมาแนวอนิเมะแนวการ์ตูนญี่ปุ่นหน่อยนะครับผมก็ทำการติ๊กที่อนิเมะครับเพื่อนๆรอสักครู่หนึ่งครับให้เขาคำนวณให้ AI เขาคำนวณนะครับผมแล้วก็ได้รูปของเราออกมาประมาณนี้เลยนะครับแล้วผมก็ทำการติ๊กถูกครับแล้วก็ติ๊กลูกศรที่ชี้ขึ้นด้านบนเหมือนแอปเมื่อกี้เลยนะครับ ปึ๊บ แอป CapCut นะครับเขาก็จะบันทึกวิดีโอให้เรานะครับไม่ได้บันทึกเป็นรูปเนาะแต่เราทำการลักไก่ครับ โดยการ ดูวิดีโอไปก่อนนะครับแล้วก็ ปึ๊บนี่ครับก็จะกลายเป็นรูปเราก็ทำการกดแคปหน้าจอนั่นเองนะครับเพื่อนๆปึ๊บแล้วหลังจากนั้นครับเราก็ทำการตัดขอบนะครับเพื่อนๆดำๆออกเลย ตัดออกเลย นี่นะครับแล้วเราก็เสร็จสิ้นครับเพื่อนๆ บันทึกไปยังแอปรูปภาพครับ ปึ๊บนี่ครับเพื่อนๆเราก็จะได้รูป ที่เป็นรูป เราที่เป็นเวอร์ชันอนิเมะมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ภาพก็ออกมาสวยด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมเพื่อนๆง่ายๆกันเลยทีเดียวใช่ไหมครับถ้านนท์ทำได้ทุกคนก็ทำได้นะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับอยากจะให้ผมนะครับแนะนำการแต่งรูปสไตล์ไหนหรือว่าการแต่งวิดีโอสไตล์ไหนการทำนู่นนี่นั่นในมือถืออะไรยังไงเพื่อนๆสามารถบอกผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะลงไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับแล้วก็ ถ้าสมมติเพื่อนๆนะครับผมอยากจะซื้อมือถือสักเครื่องหนึ่งครับแนะนำตรงไปที่ J9 ทุกสาขาหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ Line @J9Phone Facebook J9 Phone เรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับวันนี้ผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ